เอ่อก็เป็นข่าวคราวที่ปรากฏออกมาในสื่อของจีนเองนะฮะ
ครับ
ว่าฮ่องกงเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาก็จะมีความร่วมมือในการลงทุนอยู่แถว เอ่อภาคใต้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีความเอื้ออำนวยทางภูมิศาสตร์ปัจจัยภูมิศาสตร์ตัวอย่างเช่นก็ขยายการลงทุนเข้าไปในมณฑล
ครับแต่ว่า
กวางตุ้งนะครับ
ตรงนะตรงกวน
อ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซินเจิ้น
วาง เซินเจิ้นนะ
ใช่ไหมครับเพราะเซินเจิ้นเนี่ยก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษก็จริงนะฮะแต่ว่าอยู่ก็อยู่ภายใต้กวางตุ้งใช่ไหมครับนะ
ครับ
ก็เป็นเขตแรกๆที่จีนเปิดขึ้นมานะครับโดยคุณพ่อของประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะจีนเนี่ยอ่าเป็นเป็นคนที่เริ่มนะฮะ นะครับอ่า
ที่มาคลองไปไปเยี่ยมบ้านนั่นนะฮะไปที่ศาลานั่นนะโอ้ประทับใจมากนะเขาบอกประทับใจมาก
นั่นแหละครับนะที่ไปไปไปจิบน้ำชากันนะครับนะ
มาคลองประทับใจมาก
นะครับ อ่า ครับก็ นะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็มีข่าวคราวว่า ฮ่องกงแต่ฮ่องกงปกติก็ก็ลงทุนไปทั่วทั้งประเทศจีนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าจะขยายการลงทุนเข้าไปอีกฟากหนึ่งของประเทศนะฮะ
อืม
นะครับซึ่งมันห่างไกลกันมากเลยหลายพันกิโลเมตรเลยใช่ไหมฮะนะ
ครับ
ก็คือเจียงซูเนี่ยมันก็เป็นมณฑลที่ติดกับเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
นะอ่าที่มีมีนันจิงหรือว่าหนานจิงเป็นเป็นอ่าเมืองเอกนะครับอ่าแล้วก็มีซูโจวเป็นเมืองอุตสาหกรรมใหญ่โตเลยที่ตั้งอยู่เกือบติดกับเซี่ยงไฮ้นั่นแหละนะ
อ่า ครับ
ครับใครไปเซี่ยงไฮ้แล้วเนี่ยก็มักจะไปซูโจวใช่ไหมฮะ
ก็ไปที่นั่นครับ
อ่าสำหรับคนที่สนใจเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจของภาคตะวันออกของจีนนี่นะฮะนะครับ
ไปกินปูขนที่นั่นนะครับปูขนที่นั่นอร่อยที่สุด
นะครับ อ่านะครับก็ฉะนั้นก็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 จะไปที่เนี่ยนะ แต่ปรากฏว่าโอ้โหปกติการลงทุนของเซี่ยงไฮ้ในซูโจวมันก็มากอยู่แล้วนะครับอ่าในในในเจียงซูนี่นะนะครับ
ใน ครับ
และเจียงซูก็มีการลงทุนในเซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับ
อ๋อสลับกันนะ
มีการประมวลข้อมูลมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็บอกเนี่ยมีคนฮ่องกงที่อยู่ในอยู่ในมณฑลเจียงซูนี่นะฮะนะครับที่มีเอ่อเอ่อหนานจิงกับซูโจวเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะฮะ ถึงประมาณสักหกหมื่นคน
อืม
ชาวฮ่องกงนี้นะฮะที่ลงทุนอยู่ในอยู่ในที่ไปทำธุรกิจอยู่ในใน ในมณฑลนี้นะฮะนะครับ
ครับ
แล้วก็มีโครงการลงทุนคิดเป็นเป็นบริษัทต่างๆจากฮ่องกงไปเนี่ย คุณคุณวิลองเดาว่ามีกี่บริษัทครับ
โอ้มีกี่บริษัทเนี่ยต้อง
สามหมื่นสี่พันบริษัทครับ
โอ้ ผมคิดว่าเป็นร้อยนะครับ
จากฮ่องกงที่ไปลงทุนอยู่อยู่ในเจียงซูนี่นะฮะนะครับ
เป็นหมื่นนะ โอ้ครับ
แล้วก็มีมูลค่าลงทุนเนี่ยแหละครับโอ้โหนะ ครับสองแสนสี่หมื่นสี่พันกว่าล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้โห
นะครับคิดการลงทุนจากทั่วโลกนี่นะครับที่เป็นมาจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะนะหรือว่ามาจากนอกประเทศจีนฮ่องกงก็ถือว่าถึงแม้เป็นเป็นเป็นหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ยก็ถือว่ามันมาจากนอกนอก
นอกประเทศ
นอก จีนโดยตรงด้วยใช่ไหมฮะ
นอกนอกพื้นที่ครับ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากมาจากฮ่องกงแห่งเดียว
อืม
การลงทุนของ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 มณฑลเจียงซูนี่นะฮะนะครับแต่ตอนนี้แค่นี้ยังไม่พอว่าว่าต้องขยายให้มากกว่านี้อีก
ครับ
นะครับ และข้อสำคัญคือว่าเจียงซูเองก็เป็นลงทุนอยู่ในฮ่องกงนี่นะครับ เป็นโครงการต่างๆถึง สองพันหนึ่งร้อย กว่าบริษัทนะ
โอ้ครับ
อ่า สองพันหนึ่งร้อย กว่าโครงการนะคิดเป็นเงินลงทุนเนี่ยก็ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะฮะคิดเป็นดอลลาร์สหรัฐที่เราเราเราอาจจะคุ้นชินหน่อยนะครับนะ
ครับ
ครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าเออความร่วมมือของสองภูมิภาคนี้มีมากอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็การขยายความร่วมมือแบบนี้การส่งเสริมให้ฮ่องกงไปขยายการลงทุนไปสู่เจียงซูนี่มันมีนัยยะยังไงครับถ้าเราตีความต่อเนี่ย
เออมีระยะยังไงเออเออมัน
นะครับ
ไกลไกลก็ไกลกว่าเออครับ
ก็ฮ่องกงเล็งเห็นแล้วว่าปัจจุบันนี้ก็ถอยร่นพอสมควรหลังจากที่มันมีเหตุการณ์ สามสี่ ปีที่ผ่านมานี่นะฮะ
ครับ
นะโครงการเรื่องก็เรื่องเรื่องการที่คนฮ่องกงลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน รัฐบาลบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะนะครับ
อ๋ออ๋อครับครับ
อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคนก็ย้ายไป นอกฮ่องกงไปอยู่แคนาดาไปอยู่ตามที่ต่างไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมฮะนะไปอังกฤษอะไรทั้งหลายนี่นะฮะครับ
ครับ
นะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยฮ่องกงก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องหาทาง เสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจและธุรกิจใหม่ นะครับกอบกู้ขึ้นมานะถึงแม้ไม่ได้เสียศูนย์ไปมากมายนะเท่าที่ผมลองประมวลข้อมูลดูนี่นะนะถูกกระทบบ้างนะนะในแง่ของไอ้
ครับ
real estate ราคาก็ลดลงเยอะนะฮะนะครับนะเพราะ real estate ในฮ่องกงเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนทองคำเลยใช่ไหมฮะนะนะน่าจะแพงที่สุดในโลกนะครับนะ
ครับ
ครับครับก็ก็แล้วก็ความเป็นท่าเรือก็เจอคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นแหละอ่าฮ่องกงก็เจอนะครับไม่ว่าจะเจอไอ้ท่าเรือที่อยู่ในมณฑลกวางตุ้งเองใช่ไหมครับนะที่เซินเจิ้นบ้างอะไรบ้างแล้วก็ที่เป็นคู่แข่งตัวฉกาจเลยก็คือท่าก็คือท่าเรือเซี่ยงไฮ้ของจีนเองใช่ไหมครับนะกับครับฉะนั้นฮ่องกงก็ต้องหาทางที่จะเป็นไงครับสร้างกลยุทธ์ทางธุรกิจใหม่ นะครับก็คือทำอะไรครับทำ networking management นะหรือว่าการทำการมีทั้ง นะครับมีทั้ง expansion คือขยายตัวและมีทั้ง diversification ก็คือการกระจายตัว นะครับและนอกจากการกระจายไปสู่ ต่างประเทศแล้วเนี่ยแหล่งที่เป็นขุมทองเลยของฮ่องกงก็คืออะไรครับ ก็คือจีนไงเพราะจีนเนี่ยมันเหมือนทวีปทั้งทวีปเป็นทวีปขนาดใหญ่ด้วยนะ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่ามีประชากรถึงร่วม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกนะในประเทศเดียวนี่นะฮะอ่าสามสิบเอ่อมณฑลแล้วก็เขตปกครองในระดับเดียวกับมณฑลของจีนเนี่ยก็เหมือนกับสามสิบประเทศอยู่ด้วยกัน นะเป็นเรียกว่าเป็นทวีปขนาดใหญ่เลยใช่ไหมฮะนะครับฉะนั้นเมื่อปีแล้วเป็นไงฮะการที่ฮ่องกงมีความเชื่อมโยงกับมาเก๊าเชื่อมโยงกับ The Greater Bay Area ใช่ไหมครับเซินเจิ้นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะที่เราเราเรียกว่า The Greater Bay Area นะครับนะซึ่งก็เป็นจุดสำคัญมากทางการพัฒนาของจีนทางด้านใต้นี่นะฮะนะครับแต่แค่นั้นไม่พอไงมันต้องเชื่อมโยงไปสู่ในที่อื่นให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ที่อื่นก็แน่นอนแหละครับมันก็ต้องเชื่อมโยงไปในจีนเองนั่นแหละซึ่งยังมีโอกาส ขยายตัวทางการพัฒนาขยายตัวทางด้านการลงทุนอีกไม่ใช่น้อยใช่ไหมฮะเพราะจีนก็ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่นะครับถึงแม้ต่าง ชาติตะวันตกพยายามเคี่ยวเข็นให้จีนเป็นประเทศพัฒนาแล้วก็ตามเนี่ยนะนะ
ให้ พัฒนาแล้ว ครับ
นะครับจีนก็มีประชาก็มีรายได้ประมาณสักต่อหัวต่อคนต่อคนต่อปีนี่นะก็ประมาณสักหนึ่งหมื่นสองพัน ห้าหกร้อยเหรียญต่อคนต่อปีนะฮะก็ยังถือว่าเป็นเป็น ถึงแม้จะเริ่มหลุดออกมาจากกับดักของรายได้ปานกลางเนี่ยก็เพิ่งจะเป็นจุด เป็นปฐมบทของประเทศพัฒนาแล้วเท่านั้นเองนะอ่าถ้าถ้าจีนจะแปรเปลี่ยนโดยใช้ตัวแปรตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวพิจารณาก็ตามนี่นะ
จี ดี พี ของจีนใกล้ใกล้อเมริกาแล้วยังครับตอนนี้ครับอาจารย์หลายคนสนใจ ถาม
อเมริกาก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ล้านล้านเหรียญ จีนก็ประมาณสักอ่าสิบแปดล้านล้านเหรียญ
ครับ โอ้ใกล้แล้วสิ
นะ นะครับก็ก็เรียกว่านะครับเออ
หายใจลดต้นคอแล้วเนี่ย
เออก็ก็ก็เริ่มมีกลิ่นแหนมเนืองอาจจะเริ่มมีกลิ่นไอติมซำออกมาจากคอเสื้อคนอเมริกันแล้วขณะนี้นะ
ครับ
นะครับพอถูกหายใจลดต้นคอใช่ไหมนะครับครับ
ครับ
ครับคราวนี้เป็นไงครับ ซึ่ง networking อันนี้น่าสนใจมากผมบอกได้เลยว่าจีนต่อไปเนี้ย จะบริหารสอง เรียกว่าต่อสู้สองแนวทาง ด้านหนึ่งก็คือขยายบทบาทของ internal networking
เออ
ก็คือการเชื่อมโยงภายใน นะครับ อ่าแล้วแล้วก็การเชื่อมโยงไปเลยครับ แบบ <coughs> outside in
อืม
และขณะเดียวกันก็มี inside out ก็คือเชื่อมโยงมาเป็น external networking คือเชื่อมโยงออกมาสู่ต่างประเทศด้วย
อ๋อครับ
นะครับฉะนั้นการที่จีนจะเชื่อมโยงมาสู่ สิงคโปร์เพิ่มมากขึ้นมาเลเซียเพิ่มมากขึ้นมามามาเอ่อเวียดนามเพิ่มมากขึ้นมาสู่อาเซียนอื่นๆรวมทั้งไทยเราเราด้วยเพิ่มมากขึ้นอย่างเราก็เห็นแล้วว่าว่าการลงทุนของจีนในในไทยตอนนี้ก็ขยายตัวมากเลยนะในอุตสาหกรรมต่างๆที่โดดเด่นมากก็คือรถยนต์
ครับ
อี วี นะอ่าที่ที่จีนจะใช้เป็นเป็นหัวหอกสำคัญในการ
ก็
อ่าในการในการในการลุกคืบสู่สากลนะฮะนะครับ
ล้ำล้ำหน้าเลยล้ำหน้าเลยรถญี่ปุ่นไปแล้วในงานแสดงมอเตอร์โชว์ครับของจีนมากกว่า
เพราะว่าไปลงทุนโครงการล่าสุดที่อันวาไปตกลงกับจีนนะฮะ
ครับ
ก็คือโครงการพัฒนาไอ้เขตนิคมอุตสาหกรรมรถยนต์ทางด้านเหนือของกัวลาลัมเปอร์ที่มีพื้นที่ถึงสี่ตารางกิโลเมตรนะฮะนะครับ
โอ้ครับ
ซึ่งปกติกีรี่เข้าไปลงทุนอยู่แล้วเพราะว่ากีรี่ก็ร่วมร่วมลงทุนกับรถยนต์ของของของเอ่อมาเลเซียเองใช่ไหมฮะนะ
ครับ
ไอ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 โปรตอนหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมฮะนะก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับนะครับ
ครับโปรตอนสก้า
<coughs> ซึ่งตอนนี้ก็เขาก็จะขยายบทบาทนี้เพิ่มมากขึ้นนะแต่จีนก็คงรู้แล้วล่ะว่าต่อไปเนี้ยอุตสาหกรรมที่โดดเด่นมากของจีนที่จะเป็นหัวหมู่ทุจะเป็นทัพหลวงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนเลยนะฮะอ่าทั้งการขยายตัวภายในประเทศและออกสู่นอกประเทศเนี่ย ก็มีอยู่โดดเด่นเลยก็คือเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับรถยนต์ อี วี นี่แหละอันดับอันดับต้นๆนะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากของรถยนต์ อี วี ก็คืออุตสาหกรรมแบตเตอรี่ไง
แบตเตอรี่เออ
ซึ่งจีนมีความเชี่ยวชาญใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องอื่นคือก็คืออะไรก็คือพวกไอ้พวกเนี้ยนะฮะพวกอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสีเขียวทั้งหลายนี่นะฮะพวกพลังงานทดแทนนะครับอะไรทั้งหลายนี่นะฮะกังหันลมก็ดี
ครับกรีน
solar panel ก็ดีนะครับ การใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ก็ดีอะไรก็ดีใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของอะไรครับเรื่องของ healthcare เพราะจีนเก่งมากในอีกเรื่องหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่ค่อยคาดคิดนะฮะ
เออเรื่องเนี้ยเรื่องแคร์
ก็คือ gene editing ฮะก็คือการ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 ศึกษาวิเคราะห์เกี่ยวกับจีโนมของมนุษย์นะเกี่ยวกับไอ้ไอ้
ครับ
ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยนะซึ่งการวงการแพทย์ของจีนวงการวิทยาศาสตร์ของจีนก็ทุ่มเทเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะก็ถือว่าเป็นสามารถเป็นคู่แข่งได้ใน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 ระดับสากลนะฮะนะครับครับจากนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ย กระบวนการอันหนึ่งที่สำคัญมากของ outside in ที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดก็คืออะไรครับ ก็คือการรื้อฟื้นหัวเฉียว network ขึ้นมาใหม่ไง นะครับก็คือเครือข่ายจีนพ้นทะเลใช่ไหมครับเพราะเราคงจำได้ว่า
อันนี้อันนี้จะเป็นหัวเฉียว network ศูนย์จุดสองนะสองจุดศูนย์
อ่า อ่านั่นแหละครับอ่าเพราะว่าห
สองจุดศูนย์ไม่ศูนย์จุดสองั
วเฉียว network หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือตอนที่เติ้งเสี่ยวผิงเปิดประเทศใหม่ๆ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใน สิบถึงยี่สิบ ปีแรกเนี่ยก็พึ่งพาทุนจากจีนพ้นทะเลมากเลยใช่ไหมฮะไม่ว่าจะพึ่งพาจีนพ้นทะเลจากเอ่อจากฮ่องกงก็ดีนะครับอ่าจากไต้หวันนะครับอ่านะครับอ่าหรือว่าจาก
ครับ
Southeast Asia อ่าซึ่ง Southeast Asia เนี่ยก็เป็นแหล่งสำคัญที่เข้าไปลงทุนในจีนนะฮะนะครับ
ครับ
อ่าเพราะว่าเพราะเพราะว่ามีจีนอ่ามีทุนจีนพ้นทะเลอยู่เยอะใช่ไหมฮะนะก็ทำให้จีนเนี่ยสามารถสามารถพังงาดขึ้นมาโดยใช้ทุนของคนเชื้อสายเดียวกันนะซึ่งมีประเพณีภาษาวัฒนธรรมที่เหมือนกันใช่ไหมฮะนะครับและเมื่อตอนนี้พอมันเริ่มมีการเกิดไอ้ปัญหาเรื่องสงครามการค้าสงครามอะไรต่อมีอะไรสารพัดนะฮะ
ครับ
นะครับและการที่ชาติมหาอำนาจโลกเนี่ยเริ่มใช้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยหรือว่าเรื่องความมั่นคงเนี่ยเป็นปัจจัยในการในการในการ ในการล้อมกรอบจีนใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็เริ่มชูคำว่า economic security นะคือความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่านะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น ใครใครวิเคราะห์ในในในศูนย์กลาง ทุนนิยมโลกเนี่ยนะบอกว่าคุณจะยังใช้หลักการทางเศรษฐศาสตร์อยู่อะไรต่างๆอยู่นะครับคุณไปดูดิครับว่ารัฐบาลคุณได้ใช้อันนั้นจริงหรือเปล่านะอย่างที่ไปอยู่ขนาดนี้
ไม่ได้ใช้แล้วครับเดี๋ยวนี้
นะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ Global North ก็ดีนะครับเรื่องของอะไรครับเรื่องของไอ้ไอ้นะครับ Friendshoring Reshoring Onshoring นะเรื่องของการดำเนินนโยบายการให้ subsidy อย่างมหาศาลเกี่ยวกับรถยนต์ อี วี เกี่ยวกับเรื่อง Semiconductor นะครับ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องเรื่องแบตเตอรี่อะไรทั้งหลายนี่นะฮะและขณะเดียวกันเดียวก็ยังทำ protectionism อย่างมหาศาลเนี่ยอันนี้มันถือว่าคุณคุณได้ใช้หลักเกณฑ์หรือว่าตรรกะทางเศรษฐศาสตร์เข้าไปบริหารประเทศหรือเปล่าครับคุณจุ้ยครับนะ
ไม่เลยครับเพราะมาคองก็ไม่สบายใจเรื่องพวกนี้เลยครับมาคองบ่นมากเลยครับ
นะครับ นะฮะครับฉะนั้นเมื่อปีที่แล้วไปฮะมันก็แน่นอนนะมันก็สิ่งหนึ่งที่จีนดำเนินการก็คือตอนนี้คืออะไรครับต่างชาติเริ่มขยายการย้ายฐานออกนอกประเทศจีนอ่าเช่นตอนนี้ก็เล็งมาที่เวียดนามนะตอนนี้อาจจะเริ่มเล็งมาที่ Southeast Asia อื่นๆนะครับรวมทั้งไทยเราด้วยเพิ่มมากขึ้นก็เล็งเห็นแล้วว่าเวียดนามก็ชักจะอ่าชักจะดูแล้วเนี่ยนะครับเออเออมันมันเออมันไม่แน่ใจว่าจะฝากผีฝากไข้ตามที่ตัวเองวาดหวังเอาไว้ได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะเวียดนามก็รู้ว่าว่าจะต้องสร้างความสมดุล ระหว่างชาติมหาอำนาจโลกและต้องรักษาระบบการปกครองของตัวเองนะครับเพราะว่าคุณจะไปให้ไปให้เวียดนามเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองให้เหมือนกับ ระบบการปกครอง แบบแบบระบบเลือกตั้งตะวันตกเนี่ยเวียดนามเขายอมไหมครับคุณทวีครับ
คงไม่ยอมนะฮะคงไม่ยอม
นะครับ
ครับ
ครับฉะนั้นก็เล็งเห็นแล้วว่าอันเนี้ยมันก็เลยทำให้เป็นไงฮะทำให้เล็งเห็นแล้วว่าเออเนี่ยนะนะครับยังไงก็ตามเนี่ยนะการหาทางที่จะหาทางสร้าง networking ใหม่นะไม่ว่าจะเป็น inter internal networking ก็คือการใช้คนในชาติเดียวกันนี่แหละซึ่งชาติไหนที่มันใหญ่โตมโหฬารมันก็มีโอกาสใช้มากเป็นพิเศษเพราะว่าเหมือนทวีปขนาดใหญ่ทั้งทวีปอย่างกรณีของจีนใช่ไหมฮะต่อไปอาจจะเป็นอินเดียด้วยใช่ไหมฮะนะแต่อินเดียเปิดกว้างมากกว่านี้นะครับนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคุณก็ยังใช้บรรดา บรรดาคนเชื้อสายจีนนอกประเทศนี่นะครับนะซึ่งยังมีวัฒนธรรมเดียวกันมีภาษาเดียวกันนะครับมีบรรพบุรุษเดียวกันนี่นะฮะนะกลับมาลงทุนอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้นะครับหัวเฉียว network หัวเฉียว network investment สองจุดศูนย์ เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากนะ
ครับ
ว่าว่ามันจะมีทิศทางยังไงต่างยังไงนะครับนะ
ก็นี่ทางทางฮ่องกงนะฮะที่เอ่อเอ่อ สมาคมของเอ่อสวีเดนนะฮะสวีเดน Swedish ในฮ่องกงเนี่ยนะนักธุรกิจฮ่องกงที่นักธุรกิจ เอ่อสวีเดนในฮ่องกงเนี่ยเขาก็มีจัดทริปนะเนี่ยจะไปที่ซูโจวเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยคิดเงินคนละเยอะเลย <laughs> แล้วก็แล้วคงจะไปดูกันพื้นที่ต่างๆอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเลยนะฮะในพื้นที่ต่างๆที่เขามีเขามีเขตเศรษฐกิจต่างๆที่ที่เอ่อที่เอ่อเจียงซูเนี่ยน่าสนใจมากทีเดียวอาจารย์
อืม
<laughs> ครับ
และอีกอันหนึ่งเราก็ดูกรณีว่าเอ๊ะทำไมจีนให้ความสนใจทางด้านสิงคโปร์มาเลเซีย
เออ
เออหัวหัวเฉียว network ที่นั่นเข้มแข็งไหมครับคุณผู้ชมครับ
โอ้เข้มแข็งนะฮะที่นั่น
ในในเมื่อสิงคโปร์เนี่ยคนผมว่า สี่ สี่จุดเอ่อประมาณสัก สี่จุดสอง ล้านคนนะฮะของคนสิงคโปร์นะฮะที่เป็นสัญชาติสิงคโปร์เนี่ยผมว่านะครับ
ครับ
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็คนคนเชื้อสายจีนอ่ะใช่ไหมครับนะ
ครับ
แล้วข้อสำคัญคืออะไรครับคุณข้ามมาทางยะโฮจากยะโฮขึ้นไปทางเหนือหน่อยคุณจะเจอกับอะไรครับ เจอกับเมืองท่าสำคัญของอีกแห่งหนึ่งของมาเลเซียก็คือเมืองท่ามาลากาคนจีนเยอะไหมครับ
อ๋อครับ เยอะครับอืม
นะครับเพราะว่าคนจีนที่อพยพไปอยู่มาลายูเนี่ยนะครับ ก็จะอพยพไปในไปในแหล่งที่เป็นท่าเรือสำคัญเพราะมันหางานทำได้ง่ายใช่ไหมครับ
ครับ
หนีความยากจนจากเมืองจีนมานะครับจากไอ้มณฑลกวางตุ้งจากฝูเจี้ยนมานะ
ครับ
นะครับก็ก็ก็
อ๋อนั้นส่วนใหญ่เป็นเป็นเชื้อเชื้อสายอะไรเชื้อชาติอะไรครับอาจารย์เป็นเป็นพวก
ก็จะเป็นฮกเกี้ยนเยอะนะ
ฮกเกี้ยนนะฮะอ๋อครับ
นะครับนะครับเอ่อแล้วก็เป็นไงครับก็มีเมืองท่ามาลากาเนี่ยผมว่า ในเมืองส่วนใหญ่ก็คงอยู่คนจีนนะนะ
ครับ
และที่ไหนครับอีกที่อีกที่หนึ่งที่มีคนจีนเยอะๆครับสิงคโปร์มาลากาและที่ไหนครับที่คนจีนเป็นเป็นแหล่งอ่าเป็นประชากรส่วนสำคัญของในรัฐนั้นเลยนะก็คือที่ปีนังไง
โอ้ที่เยอะ ที่ไหนครับ
นะครับ
อ๋อรัฐปีนังนะฮะ
เห็นไหมฮะ ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะว่าเออเออเพราะว่ามาเลเซียเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยก็มีคนเชื้อสายจีนเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งในสี่นะฮะอ่าที่เป็นเชื้อสายจีนแล้วไปดูครมของ
ครับ
อันวาอิบราฮิมเนี่ยนะ นะครับผมว่าชื่อจีนเนี่ยอย่างน้อยก็สี่ห้าคนนะ
มี โอ้โหครับ
นะ ในบรรดาครมทั้งหลายนี่นะที่ยังใช้ชื่อจีนอยู่นะนะครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นแล้วนี่นี่คือเป็นระลอกใหม่ของสิ่งที่น่าสนใจเพราะอะไรครับเพราะมันก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่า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 คุณจะไปพึ่งไอ้คนเชื้อสายอื่นเนี่ยนะครับซึ่งเขามองคุณเป็นศัตรูมองคุณเป็นคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับมองคุณเป็นเป็นไอไอเอ่อเป็น
ครับ
strategic competitor strategic rival เนี่ยยังไงคุณก็ไปข้ามความคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับ
อืม
<laughs> ก็คือ การทำ internal networking แล้วก็ external networking นะครับโดยใช้น้ำหนักไปที่ไหนครับน้ำน้ำหนักคือหนึ่ง คนที่สามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะครับโดยมีปัจจัยที่เกี่ยวพันต่างๆไม่ว่าเป็นปัจจัยทางด้านเชื้อสายของคนปัจจัยทางด้านวัฒนธรรม ปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์นะฮะหรือว่าปัจจัยทางด้านความลงตัวทางเศรษฐกิจ และ และถือว่าเป็น complementary economy อย่างจีนเนี่ยทำไมจึง network ไปหาลาตินอเมริกามากไปแอฟริกามากไปตะวันออกกลางมาก
เพราะอะไรครับ
เพราะเศรษฐกิจมันเป็นมัน win-win ไงนะ
อืมครับ
อ่าไปอ่ากลุ่มประเทศหนึ่งขายทรัพยากรธรรมชาติขายพลังงานนะครับจีนก็เป็นผู้ซื้อนะครับและประเทศเหล่านั้นก็ไม่มีอุตสาหกรรมของตัวเองจีนก็เป็นผู้ขายผู้ผลิตขายใช่ไหมฮะอ่าสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องจักรต่างๆนะครับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช่ไหมฮะมันก็
ครับ ครับ
win-win ได้ประโยชน์ด้วยกันนะฮะครับฉะนั้นแล้วนี่เราก็จะเห็นว่านี่คือ ยุทธยุทธศาสตร์สำคัญทางการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาภายในประเทศหรือว่าการก้าวย่างออกสู่สากลนะแล้วก็ <coughs> พยายามพัฒนาสิ่งที่เราเรียกว่าหยวนโซนขึ้นมา
โอ้
หรือว่า Yuanization ขึ้นมาในขณะเดียวกันนะครับนะ
ครับครับตรงนี้น่าสนใจครับหมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับก็